ต่อไมค์ไม่ออกบอก OpenCam เพื่อนๆใช้ไมค์ต่อเข้ากับมือถือเพื่อนๆ แล้วลองฟังดูแล้วเสียงไม่ได้ออกไมค์เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ OpenCam ในการตั้ง Open Source ของระบบเสียง เพื่อให้มือถือของเพื่อนเนี่ยสามารถที่จะใช้ไมค์จากภายนอกได้ มีขั้นตอนและวิธีอย่างไร ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ
ให้เพื่อนไปที่แอป Play Store จิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง เราจะทำการดาวน์โหลด Open Camera เราไปที่ตัว Search ด้านบนแล้วพิมพ์ Open Camera มันจะมีตัวแนะนำขึ้นให้เพื่อนเลือก Open Camera จากนั้นทำการติดตั้ง แล้วทำการเปิด เราก็ทำการอนุญาตขณะใช้แอปให้เข้าส่วนของภาพและกล้องได้ จากนั้นให้เพื่อนไปที่ฟันเฟืองมุมขวาด้านบนก็คือ Setting แล้วเราเลื่อนไปที่ตัวด้านล่างเลย ไปที่ Video Setting จิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วก็เลื่อนหาตัว Audio Source เราก็จิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง จากนั้นมันจะมีตัวเลือกให้เลือกซอสต่างๆ ก็คือ Audio Source เราเลือก External Mic วงเล็บ if present เราก็เลือกไป อ่า จากนั้นก็ทำการย้อนกลับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ไมโครโฟนเสียบกับมือถือของเพื่อนๆแล้วเสียงออกไมโครโฟนได้แล้ว